คำถามยอดฮิต เก็บเงินไม่อยู่ เป็นหนี้ ทำยังไงไม่รวยสักที อย่างแรกอยากจะบอกกับทุกคนว่าเราต้องเชื่อมั่นตัวเองก่อน เราจะรวยกว่านี้ได้ มีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้แน่นอน เพราะว่าถึงแม้ว่าเราปรับปรุงแก้ฮวงจุ้ยแล้ว แต่ในสมองเราในใจเราไม่เชื่อว่าเราดีขึ้นได้ ต่อให้มีโอกาสดีๆ มีทองมากองตรงหน้า คุณก็ไม่เห็นบางคนชอบบ่นติดปาก ว่าแย่ขายไม่ดี ชีวิตฉันมันจนแบบนี้แหละ มันก็เป็นตามปาก ยิ่งคนเป็นพ่อเป็นแม่ ต้องอวยพรลูกให้เจริญขึ้นทุกวัน ซึ่งหัวข้อในวันนี้เราก็มี สิบ ข้อห้ามให้ระวัง เงินรั่วไหล ใครเก็บเงินไม่อยู่ ลองมาเช็คกันดูค่ะ หนึ่ง เปิดประตูแล้วเจอกระจก อันนี้เจอบ่อยโดยเฉพาะเปิดประตูบ้านหรือประตูห้องนอน แล้วเจอกระจกเงาสองหน้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือกระจกประดับ ยิ่งบานใหญ่ ยิ่งตรงประตูเป๊ะๆยิ่งหมด สะท้อนเงินออกหมด มีร้อยล้านพันล้านก็หมด มีเคสตัวอย่างมาแล้ว หมดไปทางไหนบ้าง ถูกโกง เจ็บป่วย ถูกคนรอบตัวช่วยใช้ ลงทุนพลาด และอื่นๆ ลองสังเกตดูว่าจริงไหม วิธีแก้ไข ง่ายมากๆ แค่ย้ายออก ปล่อยให้สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับประตู เป็นผนังทึบ ตกแต่งสวยๆแทน ฮวงจุ้ยแก้ดวง เวลาแก้ไม่ต้องทุบ หรือรื้อทั้งหลังไม่ต้องลงทุนมาก แต่ละเอียดลึกซึ้ง ชัดเจน เห็นผลเร็ว สอง เสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้าน หากว่ามีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงกับหน้าบ้านพอดี ถือว่าเป็นลักษณะที่ไม่ดีเลย ยิ่งเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูง อยู่ด้านหน้าหรือด้านข้างบ้าน ทำให้ส่งผลต่อระบบเลือดภายในร่างกาย ทำให้เลือดหนืด เม็ดเลือดอาจผิดปกติ เกิดโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ หรือโรคเรื้อรัง ถ้าเลือกได้ ควรอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าแรงสูง อย่างน้อย หนึ่งร้อย เมตร ถ้าเลือกไม่ได้ ก็พยายามอยู่ให้ไกลที่สุด ถ้ามีเสาไฟตามหมู่บ้าน หากอยู่ด้านข้างบ้าน ก็ยังไม่รุนแรง เท่าอยู่ตรงหน้าบ้านพอดี เปิดประตูบ้านก็เจอตรงๆ เพราะจะทำให้อับโชค มีอุปสรรคขวางกั้น ทำอะไรลำบาก เหงื่อไม่ออกไม่ได้เงิน เงินที่จะได้ก็มีอันคลาดเคลื่อน ล่าช้าไปเรื่อย แม้จะค้าขายร่ำรวย ก็ไม่ค่อยมีความสุข บ้านขาดพลังความสมดุล สภาพจิตใจไม่ปกติ โมโหง่าย หงุดหงิดง่าย ขาดโชคลาภ มีรายจ่ายด้านสุขภาพ ยกเว้นเสาไฟที่อยู่ห่างออกไปมากกว่า ห้าสิบ เมตร ยิ่งไกล ยิ่งมีผลน้อยลง วิธีแก้ไขไม่ควรนอนในห้องที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้า กรณีเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านให้แขวนโมบายฮวงจุ้ยนกคุ้มหรือธงชาติมาแขวนหน้าประตูบ้านบริเวณที่ตรงกับเสาไฟเพื่อช่วยสะท้อนพลังที่ไม่ดีให้ออกไปจากบ้านถ้าเป็นธงชาติควรเปลี่ยนให้ใหม่เสมอไม่ควรขาด ปลูกต้นไม้ให้สูงเพื่อบังเสาไฟฟ้าแต่ใช้ไม่ได้กับกรณีเสาไฟตรงหน้าบ้านพอดีจะยิ่งทำให้ขวางโชคลาภมากขึ้นไปอีก สาม ด้านล่างเป็นโรงจอดรถด้านบนเป็นห้องนอนประธานบ้าน ตำแหน่งของประธานบ้านหรือคนที่ทำรายได้หลักให้กับบ้านถือว่าสำคัญมากๆควรอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงทางด้านจิตใจและอารมณ์สูงพักผ่อนอย่างเพียงพอพอตื่นมาสมองแจ่มใส มีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆแก้ปัญหาได้อย่างดีการมีโรงจอดรถอยู่ใต้ห้องนอนทำให้พลังงานแห่งความมั่นคงถูกทำลายหากเป็นเด็กๆก็จะดื้อหรือมีปัญหาด้านสุขภาพ ถ้าเป็นห้องนอนประธานบ้านก็จะส่งผลต่อหน้าที่การงานการเงินถ้าใครอยู่มาสักพักเกินหกเดือนขึ้นไปจะสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ค่อนข้างชัดเจนบางคนมีดวงดาวไม่ดีสัมพันธ์ก็อาจเห็นผลหลังจากอยู่บ้านนี้ไม่เกินหนึ่งเดือน วิธีแก้ไขย้ายห้องนอนประธานบ้านไปอยู่ห้องอื่น ทำด้านล่างให้เป็นห้องกั้นผนังให้เรียบร้อยไม่ใช้จอดรถจอดรถที่อื่น สี่ ตำแหน่งหิ้งบูชาเหนือขอบประตู ตำแหน่งที่เหมาะในการตั้งพระไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาคือบริเวณที่ค่อนข้างเงียบสงบเป็นด้านหลังหิ้งพระควรมีผนังที่มั่นคงทึบด้านล่างไม่สามารถเดินลอดผ่านได้การตั้งหิ้งบูชาไว้เหนือขอบประตูถือว่าเป็นตำแหน่งเสียหายเพราะบริเวณนั้นมีคนเดินลอดผ่านไปมามีพลังการเคลื่อนไหวรากฐานไม่มั่นคงจะส่งผลเสียต่อพลังศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีแต่ความเสื่อมถอยมากกว่าความเจริญ วิธีแก้ไข ย้ายมุมตำแหน่งหิ้งพระไปไว้ผนังด้านอื่นกรณีร้านค้าที่มีลูกค้าเข้าร้านทุกวันควรให้หิ้งหันหน้าไปทางประตูหน้าบ้านจึงจะมีผลดีจะทำให้ค้าขายดีกรณีบ้านอยู่อาศัยหิ้งพระควรอยู่ในที่สงบฮวงจุ้ยบ้านกับร้านค้ากิจการจะไม่เหมือนกันต้องการพลังงานที่ต่างกัน ห้า หัวเตียงและผ้าปูที่นอนลายพิฆาต การออกแบบลายพิฆาตมักใช้ในคาสิโนหรือห้างสรรพสินค้าร้านค้าต่างๆที่ช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของลูกค้าแต่การนำลายพิฆาตเข้ามาไว้ในบ้านกลับทำให้ผลไม่ดีส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีเหตุต้องจ่ายเรื่อยๆเก็บเงินไม่อยู่โดยถ้ามีลายพิฆาตที่หัวเตียงจะทำให้ปวดศีรษะเป็นไมเกรนมีความแปรปรวนด้านคลื่นสมองคล้ายๆกับการนำมือถือมาไว้ใกล้ๆศีรษะเวลานอน ถ้าผ้าปูที่นอนหรือผ้าห่มมีลายพิฆาตก็จะทำให้มีปัญหาด้านสุขภาพปวดเนื้อปวดตัวง่ายนอนหลับไม่สนิทมีปัญหาระบบเลือดภายในเมื่อใช้ไปนานๆหลายปี วิธีแก้ไข เอาผ้าคลุมหัวเตียงให้เป็นผ้าหนาๆหน่อยที่จะกักเก็บพลังงานของลายพิฆาตได้คลุมไว้สักหนึ่งอาทิตย์ก็จะเห็นผลชัดเจนแล้วหรือเปลี่ยนผ้าปูที่นอนผ้าห่มไม่ให้มีลายกราฟิกหรือลายเย็บที่มีลายพิฆาต ข้อนี้ฟังดูอาจจะเหลือเชื่อแต่อย่าเพิ่งเชื่อและอย่าเพิ่งค้านลองพิจารณาดูก่อนด้วยปัญญาว่ามีส่วนจริงไหมถ้าน่าจะใช่ก็ลองดูไม่เสียหายถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยนไปเหมือนเดิมก็ยังทันได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟัง หก มีแหล่งน้ำกลางบ้าน ที่บ้านของคุณมีแหล่งน้ำอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของบ้านหรือเปล่าเช่นอ่างน้ำพุห้องน้ำบ่อน้ำตู้ปลา ความชื้นและเชื้อโรคเชื้อราที่สะสมไม่ว่าเราจะมองเห็นหรือไม่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและโชคลาภทำให้มีเหตุที่ต้องเสียเงินอยู่บ่อยๆวิธีการตรวจสอบว่าอยู่กลางบ้านหรือเปล่าให้วัดขนาดพื้นที่บ้านโดยรวมทั้งหลังและดูว่าตำแหน่งตรงกลางมีแหล่งน้ำหรือไม่ วิธีแก้ไข ถ้าเป็นสิ่งของที่สามารถทำการเคลื่อนย้ายได้ก็ให้เคลื่อนย้ายออกไปจากบริเวณจุดศูนย์กลางของบ้านทันที ถ้าเป็นห้องน้ำไม่สะดวกในการทุบรื้อให้ปิดฝาชักโครกปิดประตูห้องน้ำทุกครั้งที่ใช้เสร็จควรสะอาดเสมอมีแสงส่องถึงไม่ให้เปียกชื้นสะสมอากาศถ่ายเทได้อย่างดีและไม่นำกระถางต้นไม้ประเภทไม้ใบไปตั้งไว้ในห้องน้ำให้นำถ่านหุงข้าวครึ่งกิโลกรัมใส่ภาชนะตักเกลือสองช้อนโต๊ะโรยด้านบนแล้วนำไปวางไว้ด้านข้างชักโครกเพื่อดูดกลิ่นและดูดความชื้นภายในห้องน้ำเปลี่ยนทุกๆสามเดือนจะดีมากๆ เจ็ด ตึกอกทะลุ บ้านที่มีประตูเข้าออกตรงกันทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลัง เป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีนัก หากประตูหน้าบ้านตรงกับประตูหลังบ้านก็เช่นกัน อาจจะเสียหายน้อยกว่าประตูตรงกัน แต่ก็นับว่าเสียหาย ตามหลักฮวงจุ้ย พลังงานโชคลาภที่เข้ามาในบ้านจะออกอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถกักเก็บไว้ได้ พลังงานร้อนเย็นแปรปรวน เสียความสมดุล ทำให้หน้าที่การงาน ธุรกิจไม่รุ่ง ได้เงินมา หรือโชคลาภผ่านเข้ามา ก็จะผ่านออกไปอย่างรวดเร็ว และมีเหตุได้จ่ายเงินเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของคนในบ้าน วิธีแก้ไข ควรหาฉากกั้น ตู้ ติดตั้งผนังเบา ตกแต่งให้สวยงาม บังไม่ให้ประตูทั้งสองด้านมองเห็นกัน หากพื้นที่ไม่อำนวย ให้เอาผ้าม่าน แบบทึบมาติดที่หน้าต่าง บังไว้ไม่ให้พลังงานไหลเวียนออกไปอย่างรวดเร็ว แปด กระจกร้าวในบ้าน หากมีกระจกร้าวในบ้านนั้นไม่ดี ของใช้ที่แตกร้าว จานชามแจกัน ผนังห้องนอน หรือเป็นงานดีไซน์อื่นๆที่ดูแตกร้าว ก็ไม่ดี โดยเฉพาะลายแตกร้าวทีๆติดๆกัน เพราะว่าพลังงานจะกระตุ้นทำให้ความสัมพันธ์ของคนในบ้าน ไม่รักใคร่ปรองดองกัน ขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งผิดใจกันอยู่เรื่อยๆ จนเหนื่อยใจ หรือหากอยู่คนเดียว หรือไม่มีนิสัยชอบการทะเลาะ ก็จะมีเหตุให้ทุกข์ใจ เกี่ยวกับความรัก ความสัมพันธ์ บ้านไหนที่มีการทะเลาะกัน โชคลาภ การเงินจะหนีหายไปหมด วิธีแก้ไข ควรเปลี่ยนกระจกที่มีรอยร้าว เอาไปทิ้ง หากผนังปูนที่มีรอยร้าว ควรซ่อมแซมด้วยเช่นกัน เก้า เตียงอยู่ใต้คาน ไม่ควรวางเตียงไว้ใต้คาน เพราะถือเป็นจุดที่ไม่ดี มีพลังกดทับจากคาน จะมีผลต่อสุขภาพ ทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง เจ็บป่วยได้ง่าย จะปวดศีรษะและแน่นหน้าอกได้บ่อยๆ หากเป็นคู่สมรส มักจะเกิดความไม่ลงรอยกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา และจะมีผลมากที่สุด หากคานมีขนาดใหญ่ และอยู่ห่างจากตัวเราไม่เกิน สองจุดห้า เมตร วิธีแก้ไข ย้ายเตียงไปอยู่ในตำแหน่งอื่น ให้พ้นจากคานนั้น หากไม่สามารถย้ายได้ ให้ตีฝ้าปิดคานนั้นไปเลย หรือใช้ผ้าผืนใหญ่ขนาดเท่ากับความกว้างของเตียง ปิดเหนือเตียง เพื่อไม่ให้เห็นขือนั้น และเป็นการกระจายพลังงานที่กดทับของคานให้น้อยลงได้ สิบ เปิดประตูบ้านเจอนาฬิกา ใครที่ทำมาหากินเท่าไหร่ เงินก็ไม่เหลือ ให้เราลองสังเกตว่า เปิดเข้าไปแล้วเจออะไร ไม่ว่าจะเป็นประตูบ้าน ประตูร้าน ถ้าเจอนาฬิกาอยู่ตรงหน้า เรามักจะต้องทำงานเหน็ดเหนื่อย หาเงินยากลำบาก หรือแม้หาได้มาก เพราะว่ามีพลังงานฮวงจุ้ยของสถานที่ทำงานดี แต่เงินก็ไม่ค่อยเหลือติดกระเป๋า บางคนมีรายได้เยอะ แต่ไม่รู้เงินหายไปไหนหมด ถ้ากลับบ้านไปแล้ว เปิดเจอนาฬิกาตรงหน้า ให้รีบย้ายออกเลย วิธีแก้ไข ย้ายออกไปติดที่อื่น อาจจะเป็นด้านข้างขวาของประตูก็ได้ หรืออาจจะเอาไปติดห้องอื่น และนี่ก็คือสิบฮวงจุ้ยเงินรั่วไหล ลองเช็คกันดูนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจาก Facebook อาจารย์เมย์แฟนคลับมาณที่นี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ